ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกคนมาตกปลากัน นั่นแหละฮะ Go fishing เอ็นทุกคนผมมีเบ็ดตัวนี้ อือปึ๊บเปิด auto ไว้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เออเออเออ คนเลือดในลุง ผมได้เจอสกีมาตอนไหนวะ เออ จริงๆผมไม่อยากเอาร่างนี้มาเล่นหรอก ที่ผมเงียบไม่ใช่อะไร เพราะว่า อยากให้แหบครับทุกคน จอดตรงนี้แล้วกัน โอ้ผม ผมลืมเปลี่ยนเหยื่อฮะ ใช้ใช้เหยื่อของผม ผมใช้เหยื่อผมใช้เบ็ดอะไรเหรอ ต้องไปซื้อเบ็ดเพิ่ม ตกปลา แล้วกดเองแล้วกัน ใครจะแอบก็แอบได้ครับ มันทำก็สัญญาณอยู่ที่ไปแล้ว เออ เองขายได้เท่าไหร่ ปลาเท่านี้ ชิชิงวัด น้อยจังวะ พูดไม่รู้เรื่อง เหยื่อล็อกเก็ตดีไหมวะ นี่ หมดจดให้ครั้งเดียว มาไปตกปลากันฮะ เด้อ โอ้โห ตัวเดิม ผมเจอตัวนี้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมจะไปอีกเกาะ โอ้เหยื่อของขวัญผมจะหมดแล้วอ่ะ ไปใช้เหยื่อเหยื่อล็อกเก็ตก่อน เหยื่อล็อกเก็ต นี่ เกาะน้ำสบายมาก ช่วยผมไปนะ ใช่ มันสบายจริง
เอาเล่น Go Fishing เลย
อือฮึ โอ้โห ปูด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  อีจอดจอดแม่จอดแม่จอดแม่ ที่จริงเดี๋ยวผมมาจอดตรงท่าเรือ อ่ะตก เปิดออโต้ดีไหมเฮ้ยปลาขึ้นปลาขึ้นครับปลาขึ้นปลาขึ้น โอ้ โห
ออกโตออกโตบุ๊ก
ทำไมผมจึงดีใจในวันนี้ เอ่อปลาไหล ต่อได้ของขวัญอีกแล้ว อือ ปลาเขียว อ่ะอ่ะ เย้ ปลาไหลอีกแล้ว ลุง ไม่อะไร อือ เอาไปตก อือ มา ใช้เหยื่อ ใช้เหยื่ออันนี้ดีไหม จะได้อะไรลุ้นกันนะครับ ฟาด เปิด เราได้สีเขียว ดวงสวยจริงๆไอเรา เปิดกล่องเล็กกันบ้าง กล่องใหญ่ๆ เออได้อะไรได้อะไรได้อะไรลุ้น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  เฮ้ย ตุ๊บตุ๊บ มันไม่เหมือนแม่ชีต คลิปหน้าผมจะมาพามารีวิวแมป Brookhaven นะครับ มันอัปเดตใหม่แล้ว โรงแรมสองชั้นมามาแล้วครับ <laughs> คลิปนี้ตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ขายปลา ขายได้เท่าไหร่ลุง น้อยหนึ่งวะ